จากภูเขาถึงทะเลมีสายใยของธรรมชาติที่เชื่อมโยงถึงกัน ถ้าไม่ออกเดินทางเราก็อาจจะมองไม่เห็นมัน
อาหารการกินก็ไปหาปูหาปลาในป่า
แม้จะอยู่ไกลและไม่เคยเห็นทะเล
ผักก็
แต่ชาวบ้านในป่าต้นน้ำ
ถ้าอยากกินผักในป่าก็
ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนต้นทะเล
ที่นี่ไม่มีทหารเลยสมัยปู่ย่าตายาย
ที่ต้องใช้ทรัพยากรด้วยความรับผิดชอบ
ว่าทุก ไม่
เพราะจะส่งผลกระทบถึงระบบนิเวศและแหล่งอาหารของคนทั้งประเทศ ในเวลาเดียวกันชาวประมงผู้อยู่กับทะเลก็กำลังพยายามรักษาแหล่งอาหารที่ปลายทางของระบบนิเวศสายน้ำ
และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าพัฒนาการของโพงพางในหลายพื้นที่เปลี่ยนไป
ที่รื้อถอนโพงพางของจำนวนเรืออวนลากที่เคยทำประมง
ทะเลและเครือข่ายประมงพื้นบ้าน
ของกิจการโป๊ะปลาทูรู้สึกผิดหวัง
เรื่องที่จะต้องมาคิดรวมกันหมด แล้วดูเหมือนว่าจะต้องถูกทบทวนพร้อมๆกันทั้งหมดในเวลานี้ด้วยนะคะเอาละค่ะช่วง 4-5 ปีที่ไทย PBS ได้มีโอกาสเดินทางไปในที่ต่างๆได้พบเจอกับประชาชนในหลายพื้นที่เนี่ยนะคะจนทำให้เกิดวันนี้ที่เอาประสบการณ์ของทุกๆที่มานั่งคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ประชาชนผู้ชมได้รับฟังด้วยเนี่ยนะคะ เราก็ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกบอกถูกเล่าได้เท่านั้นแหละค่ะ แล้วขณะเดียวกันทุกๆพื้นที่ก็ยังทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นเดินหน้าต่อไปถึงแม้ว่านโยบายจะเป็นยังไงก็ตามทีทำให้วันนี้เรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตจากทั่วประเทศมาอยู่ที่บ้านของเราที่ไทยพีบีเอสนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะสิ่งที่เราคาดหวังถึงความมั่นคงทางอาหารของโลกเนี่ย คงจะไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงได้จากวงสนทนานี้แน่ๆเพราะว่ารัฐบาลก็มีนโยบายนี้มาตั้งนานแต่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงจังถ้าอย่างนั้นแล้วสิ่งที่เรา คิดว่าเราจะทำต่อ ด้วยพลังของเราเองด้วยเสียงของเราเองค่ะ เราคุยกันอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปคาดหวังถึงสิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถไปกำหนดได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือส่งเสียงความคิดเห็นเชิญค่ะใครมีความคิดเห็นอะไรถึงสิ่งที่จะทำต่อค่ะท่านละสั้นๆนะคะเชิญค่ะทางเทือกเขาบรรทัดค่ะ
ค่ะ ค่ะฮัลโหลนะคะคือก็อยากจะฝากนโยบายโฉนดชุมชนนะคะซึ่งจากการสรุปบทเรียนมา10 ปีทั้งพี่น้องทางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานหรือแม้แต่ทางคลองโยงนะคะ เราสรุปบทเรียนมาว่าถ้าจะให้ที่ดินเนี่ยมีความมั่นคงซึ่งจะทำให้อาหารมีความมั่นคงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการร่วมกัน ในลักษณะสิทธิเชิงซ้อนสิทธิชุมชนกับสิทธิของรัฐซึ่งจะต้องจัดความสัมพันธ์กันแล้วรัฐบาลต้องเดินหน้านโยบายโฉนดชุมชนโฉนดชุมชนเนี่ยจะทำให้ตอบโจทย์ทรัพยากรระบบนิเวศที่อาจารย์พูดมาตอบโจทย์มิติเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเราเห็นจากอาหารสมบูรณ์นี่คือเศรษฐกิจแล้วก็รายได้
ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์เรื่องสังคมก็คือธรรมนูญชุมชน
ค่ะ
ก็คือกติกาที่จะอยู่ร่วมกันให้สังคมมีความเป็นพี่เป็นน้องมีความดีงามแล้วก็มีจิตสำนึกที่จะรักษาทรัพยากรร่วมกันรักษาพื้นที่อาหารเอาไว้ให้สังคม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มีนโยบายอีก2ตัวก็คือกองทุนธนาคารที่ดินซึ่งโฉนดชุมชนเนี่ย เป็น หลักๆก็คือว่าที่ดินไม่ใช่สินค้าที่ดินเป็นปัจจัยการผลิตที่ดินไม่ได้มีไว้ขายทีนี้เราก็ต้องมีนโยบายกองทุนธนาคารที่ดินเพื่อที่จะมาควบคู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะต้องมีการกระจายการถือครองที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถที่จะรักษาพื้นที่อาหารได้เมื่อเกษตรกรยังไม่มีความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีทาง
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องให้ที่ดินมีความมั่นคงเกษตรกรผู้ผลิตอาหารจำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ที่ดินมิอย่างนั้นเราก็แค่ความฝันเท่านั้น
เอาละค่ะพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเราก็ฟังได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะฟังครั้งต่อๆไปด้วยนะคะจริงๆแล้วพูดเรื่องนี้มาหลายปีค่ะเชิญค่ะคุณคำปิ่นจากแม่น้ำโขง
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราถูกวาทกรรมครอบงำทำให้เราจนจริงๆแล้วเราไม่ได้จนถ้าดูจากผักปลาที่เราหาเองโดยไม่ได้ซื้อเนี่ยเราไม่เคยจนแต่วาทกรรมของพวกคุณทำให้เราจนคนชายขอบจนที่จริงเราคือ ผู้ผลิตตัวจริงเป็นผู้ที่จะสามารถสร้างชาติให้อยู่รอดต่อไปแล้วก็คิดว่าแผนต่อไปเราน่าจะสร้างแผนเชื่อมร้อยเครือข่ายผู้ผลิตบนฐานความมั่นคงทางอาหารต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะเคยได้เจอนายกณัฐวัฒน์ไหมคะ เคยได้เจอชาวท่าศาลาไหมคะก็ยังไม่เคยได้เจอเคยได้เจออ่าวไทยลูกตะกอนนี่คงได้เจอกันมาก่อนหน้านี้เอาละค่ะได้เจอกันครั้งนี้เดี๋ยวจะเชื่อมร้อยกันต่อไปนะคะสำหรับผู้ผลิตอาหารแหล่งต่างๆคุณคำปิ่นเสนอไว้เชิญค่ะผู้ใหญ่หมูค่ะ
ครับถ้าจำได้นะฮะเมื่อแววเคยไปทำเวทีสาธารณะ1 ขวบปีรักอ่าวไทยตอนบนจำได้ไหม
ค่ะ
ณตรงนั้นนะเราก็ประกาศออกมาแล้วว่าเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนมีพี่น้องมีเครือข่าย7 จังหวัด ในอ่าวไทยที่มีระบบนิเวศเดียวกัน ก็ประกาศกันว่าจะร่วมกันปกป้อง ฐานทรัพยากร นะส่งต่อให้ถึงลูกหลานในอนาคตนะครับไม่ว่านโยบายภาครัฐจะมาอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆอย่างพวกนโยบายถมทะเลก็ยังไม่เลิกคิดนะผมเชื่ออย่างนี้ นะมันมีนโยบายอะไรซ่อนเร้นต่างๆ
ค่ะ
ที่ยังอยู่ในนโยบายภาครัฐที่ยังไม่ออกมานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ประกาศเหมือนเดิมนะครับเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนเนี่ยก็พร้อมจะปกป้องฐานทรัพยากรตรงนี้อยู่หากใครจะมีเอาอะไรมาแตะอ่าวไทยตอนบนพร้อมจะลุกขึ้นสู้ครับ
ค่ะ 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 ฟังดูนี่ห้าวหาญและน่ากลัวนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากนักนะคะจริงๆใช้วิธีการในการพูดคุยเป็นสำคัญอย่างเช่นเรื่องกฎหมายประมงจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วที่ผู้ใหญ่หมูพูดถึงเนี่ยแล้วก็เสนอชาวบ้านเสนอเรื่องกฎหมายประมงดูเหมือนว่าจะยากเย็นเข็นใจในการคุยกับกรมประมงและรัฐบาลแต่ที่ไหนได้เมื่อไม่กี่วันมานี้เพิ่งจะมานั่งกินข้าวกันกับอธิบดีกรมประมงแล้วก็ยอมรับการมีส่วนร่วมของชาวบ้านบางโฉดก็อยู่ ในวันนั้นด้วยหรือเปล่าคะมาด้วยหรือเปล่าคะกรมประมงนะคะ
ก็ ไปด้วยครับ
ค่ะ
ก็ไปรวมด้วย
ค่ะ ดูบรรยากาศมีแนวโน้มของความร่วมมือกันที่ดีขึ้นไหมคะ
ก็ ในวันนั้นก็คือ ได้ คือ ในกรณีที่มีปัญหานะครับแค่นครก็มีนะครับแค่นครก็มีแต่ว่าปัญหาเนี่ยเหมือนกับคือเราบอกว่าทางภาคประชาชนเนี่ย จังหวัดตรังก็มีปัญหานะครับ ในส่วนภาคประชาชนบอกว่าน่าจะยึด ปัญหาของประชาชนเพราะว่าบางประชาชนเนี่ยครับมาก่อนกฎหมายนะครับ
ค่ะ
มาก่อนกฎหมายก็ในส่วนของ สมาคมสมาพันธ์วันนั้นก็คือบอกว่า น่าจะใจ วิถีชีวิ
ค่ะ
ตของชาวบ้านเนี่ย การที่ว่าเมื่อรัฐลงไปทำลายไปนั้น
ค่ะ
มันก็นักนะครับ การในสมาคมสมาพันธ์เนี่ยบอกว่า ให้ ไปศึกษาพื้นที่แต่ละพื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่ว่าทางหน่วยงานรัฐเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งข้อเสนอต่างๆเหล่านี้รวมทั้งเงื่อนไขต่างๆในพรบประมงฉบับใหม่เนี่ยก็ได้รับการรับฟังด้วยนะคะแล้วก็จะมีแนวทางในการที่จะทำอะไรกันต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นอย่างหนึ่งว่าประชาชนส่งเสียงไปเถอะส่งเสียงไปไม่สูญเปล่านะคะเพราะดูเหมือนว่าไม่ได้ฟังในวันนั้นแต่ในที่สุดแล้ววันที่ชาวประมงมาหน้ากรมประมงครั้งล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่า รัฐบาล รัฐมนตรีและอธิบดีกรมประมงเปิดประตูของกรมประมงให้ชาวบ้านไปนั่งคุยด้วยดีๆในห้องประชุมแล้วก็เกิดแนวทางร่วมกัน
ครับ ก็ อธิบดีก็คือรับฟังนะครับคือวันนั้นก็คือไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าซื้อหรือหน้าบันปือแต่ว่าวันนั้นก็รับฟังโดยดีนะครับในส่วนของสมาคมสมาพันธ์เสนอนะครับเขารับฟังแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ ต้องติดตาม
ค่ะ
ต้องติดตามนะครับ
ค่ะแล้วก็เชื่อว่าประชาชนก็คงจะไม่หยุดติดตามแล้วก็ไม่หยุดส่งเสียงต่อไปด้วยล่ะนะคะเอาละค่ะใครจะเสนอแนวทางต่อไปหลังจากนี้เชิญค่ะ
คือนครเนี่ยเรามีสวนยางเรามีสวนปาล์ม ที่ พอที่จะพัฒนาจังหวัดนครได้นะครับ เราบอกว่าเศรษฐกิจทางยางทางปาล์มเนี่ย ชาวนครต้องการสิ่งที่ต่อยอดจากยางและปาล์มนะครับ อะไรก็อีกส่วนหนึ่งส่วนทะเลเพราะนครเนี่ยมี4 ถึง 5 อำเภอที่ติดทะเล สามารถที่ว่า คนนครเนี่ยได้ทั้งปีแต่ที่สิ่งเนื้อวานก็คือว่าได้มาถึงคนกรุงเทพถึงอีสานนะครับชาวนครเนี่ยต้องการการพัฒนา
ค่ะ
ต้องการสิ่งที่หน่วยงานรัฐลงไปนครเนี่ยที่ทุกข์ใจคนคอน ไม่ใช่ว่าให้สิ่งที่
ค่ะ
ไปทำร้ายคนคอน
ค่ะ
ถ้าว่าทำร้ายคนคอนเนี่ย เท่ากับทำร้ายคนกรุงเทพคนอีสานคนภาคเหนือนะครับเพราะว่าปลานครเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในนครมันไปตัวล่าสุดเนี่ยมันไปถึง สหรัฐนะครับปูเนี่ยไปถึงสหรัฐเมื่อได้ปั้นระบบเนี่ยการให้สิ่งที่ปิดมันก็ จะทำลายคนคอนคนคอนต้องการสิ่งที่ถูก ข้องคนคอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าเอามาคิดประกอบกันกับสิ่งที่อาจารย์เดชรัตน์พูดก่อนหน้านี้เนี่ยคำตอบสอดคล้องกันนะคะระหว่างมุมของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์กับคนนครที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านค่ะเชิญนายกณัฐวัฒน์ค่ะ
ครับในฐานะเป็นตัวแทนท้องถิ่นนะครับ ทุกคนคาดหวังกับท้องถิ่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของแม้แต่เปลี่ยนประเทศไทยเลยนะผมว่าวันนี้ท้องถิ่นเองต้องลุกขึ้นมาจัดการเรื่องของการเป็นอาหารที่น่ากินต้องทำให้ได้ในชุมชน เรื่องการจัดการศึกษาที่อาจารย์เดชรัตน์บอกนะว่า วิชาท้องถิ่นมันต้องเข้าไปบรรจุอยู่ในหลักสูตร แต่ปัญหาคือนโยบายรัฐนี่ไม่ชัดเจนในเรื่องของการกระจายอำนาจไปสู่ ฉะนั้นมันก็ฝากเป็นว่าวันนี้เราไม่ต้องคาดหวังอะไรกับนโยบายรัฐในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มากนัก ขอให้ชุมชนเนี่ยลุกขึ้นมาจัดการ และก็หวังว่าสื่อสาธารณะดีๆอย่างThaiPBSเนี่ยช่วยไปกระจายเรื่องราวเหล่านี้ดีๆ ผมเชื่อว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้อีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงเข้าไปเห็น ถ้าเราเข้าไปถึงไปเห็นแล้วก็นำไปเผยแพร่ผมเชื่อว่าหลายๆชุมชนพี่น้องทุกคนเนี่ยอยากจะทำแบบนี้แต่ไม่มีต้นแบบดีๆดูแม้แต่อาจารย์เดชรัตน์ที่บ้านยังเพาะเห็ดแล้ว ผมเชื่อว่าอันเนี้ยตัวอย่างเล็กๆอันเนี้ยถ้ามันถูกเผยแพร่ไปทุกคนทุกคนทุกคนอยากทำเรื่องอาหารปลอดภัยกันทุกคนอยากจะกินของดีๆกันฉะนั้นวันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ว่านโยบายของรัฐมันเป็นเรื่องใหญ่เกินสำหรับชุมชนอย่างพวกเราชุมชนพวกเราลุกขึ้นมาจัดการกันเองมาช่วยกันทำสิ่งดีๆแล้วก็ผ่านสื่อสาธารณะดีๆไปทั่วประเทศหลายๆคนก็เรียนแบบไปเรื่อยเริ่มจาก1ไป2จาก2ไป100จาก100ไปพันในอนาคตผมว่าจะเห็นชุมชนที่ทำเรื่องอาหารปลอดภัยชุมชนที่ลุกขึ้นมาจัดการตนเองชุมชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้แบบทั้งท่าศาลาทั้งไม่ว่าจะเป็นอ่าวกอไก่หรือแม่น้ำโขงอะไรต่างๆจะเกิดแบบนี้ขึ้นมากมายและผมเชื่อว่าในสุดท้ายประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเห็นสิ่งดีๆงามที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นเราคงไม่รอนโยบายภาครัฐที่จะประกาศเป็นนโยบายเรื่องเกษตรปลอดภัยผมว่ายากครับผมเห็นนโยบายรัฐทำแล้วผมเองก็เชื่อว่ามันทำไม่ได้เพราะว่านโยบายรัฐคือมีแต่นักวิชาการลงมาพอมาสอนแป๊บๆพวกเรามาเรียนวันนี้พรุ่งนี้ก็ลืมแล้วแต่ชาวบ้านที่เขาทำด้วยตัวเองทำเสร็จแล้วก็กินด้วยตัวเองแล้วก็ไปเผยแพร่คนอื่นได้ฉะนั้นก็ฝากเป็นสุดท้ายว่าก็ฝากสื่อสาธารณะดีๆก็ช่วยไปเผยแพร่ต่อในสิ่งดีๆให้ไปทั้งประเทศหรือทั้งโลกได้รับรู้เรื่องราวดีๆเหล่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะฟังเรื่องใหญ่ๆจากคนเล็กๆบ้างค่ะเอาเชิญค่ะน้องยุ้ยค่ะ
ก็อาชีพแต่ละอาชีพที่พูดมานะคะ ก็เกี่ยวกับ อาชีพที่ทุกคนทำในแต่ละจังหวัด ทำให้ส่งผลไปถึงเด็กเหมือนกันค่ะ เด็กแต่ละคนก็ บางคนถ้า ผิดกฎหมายพ่อแม่ทำไม่ได้ก็ เสียอนาคตค่ะ ก็ต้องคิดถึงเด็กด้วย ไม่ใช่เอาแต่ คิดถึงกฎหมายอย่างเดียว ทุกคนที่มา อาจจะมีลูกแล้วก็ ต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้เพื่อตนเองอย่างเดียว แต่ว่าต่อสู้เพื่อลูกตัวเองด้วย ต่อสู้เพื่อทุกๆคนที่ทำอาชีพด้วยเดียวเดียว เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็ อยากให้อาชีพพวกนี้ อยู่ตลอดไป เพราะว่า อาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่ปลอดภัยไร้สารเคมี ก็อยากให้มีต่อไปค่ะ
โอ้โห จริงๆแล้วอยากจะจบการสนทนาที่เสียงของน้องยุ้ยเลยนะคะแต่ว่ายังมีน้องรุ่งอีกหนึ่งคนเชิญค่ะน้องรุ่งค่ะ
ก็อยากให้ขอให้เรื่องนี้ให้พงพางอยู่ได้นะครับ เพราะถ้าพงพางอยู่ไม่ได้มันเป็นผลกระทบต่ออาชีพของผมในการเลี้ยงเป็ดครับ
อ้าวพงพางเกี่ยวอะไรกับเป็ดคะน้องรุ่ง
ก็ลูกปลาที่ได้นะครับ ก็จะไปให้เป็ดกิน ถ้าไม่มีนั้นก็จะเสียตังค์เยอะมากครับ
โอ้โห แล้วโตขึ้นน้องรุ่งจะเป็นอะไรครับ
จะเป็นคนที่ทำอาชีพที่สุจริตครับ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมทางบ้านจะให้เสียงตบมือกับน้องๆด้วยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ อาจารย์เดชรัตน์เชิญค่ะ
ครับผมคิดว่าอันนี้ครับคือเวทีต่อสู้ที่แท้จริงในระยะยาวเราจะรักษาแหล่งอาหารของประเทศไว้ได้หรือไม่เนี่ยสู้กันที่ตรงนี้ ถ้าน้องทุกๆคนในประเทศไทยของเราคิดได้เหมือนน้องสองคนนี้เนี่ยนะครับเรารักษาไว้ได้แน่แต่ถ้าเขาไม่รู้จักเขารู้จักแต่ไก่11ดาว7ดาวเราก็ไม่สามารถที่จะรักษาสิ่งต่างๆเหล่านี้
มีด้วยเหรอคะยังไม่รู้จัก
อ้าวครับ
11 ดาวกับ7 ดาวเนี่ยค่ะ
ไม่แน่ใจครับ ครับเพราะฉะนั้นเราถึงจำเป็นที่จะต้องให้เขารู้จักแหล่งอาหารของเราครับและผมอยากจะฝากเป็นกำลังใจนะครับกับทุกๆที่ที่ต้องต่อสู้ ใช้เนี่ยครับเด็กเนี่ยแหละครับถามคำถามกับทุกๆคนที่เขายังไม่เข้าใจเราว่าเราเนี่ยกำลังจะส่งมอบอ่าวทองคำเนี่ยให้กับลูกหลาน เรากำลังจะส่งมอบทุ่งพระพิมลให้กับลูกหลานเรากำลังจะส่งมอบแม่น้ำโขงส่งมอบเทือกเขาบรรทัดให้กับลูกหลานเราถึงทำกันอยู่อย่างนี้แต่ที่คุณเข้ามาทำเนี่ยคุณจะส่งมอบอะไร
อาจารย์คะ
คุณจะส่งมอบ GPP ให้แก่ใคร เพราะงั้นผมคิดว่าจุดสำคัญเนี่ยครับที่มันจะบอกว่าประเทศไทยของเราจะเป็นแหล่งอาหารเลี้ยงโลกได้หรือไม่ก็อยู่ที่เราจะต่อสู้กับเวทีความคิดของลูกหลานเราได้หรือไม่
แล้วถ้าหากว่าเราในฐานะผู้บริโภคที่อยากจะบริโภคอาหารที่ปลอดภัยแบบนี้ อาหารที่มีคุณค่าทางจิตใจคุณค่าทางวัฒนธรรมแบบนี้ในฐานะผู้บริโภคแล้วอยากจะส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ไปถึงลูกหลานของผู้บริโภคด้วยผู้บริโภคจะทำอะไรคะ
ครับผมขอเล่าที่ภรรยาทำแล้วกันนะครับพอผมจะไปประชุมที่ไหนนะครับตอนนี้ภรรยาก็จะเขียนลงใน Facebook เนี่ยว่าผมจะไปประชุมที่จังหวัดสระแก้วใครจะฝากซื้อข้าวฝากซื้อน้ำตาลอินทรีย์นะครับฝากมาได้ครับเพราะงั้นรถตู้ตอนนี้เวลาไปประชุมขากลับเต็มไปหมดเลยครับมีข้าวมีอินทรีย์มีปลาพอมาถึงมาขายที่ไหนทราบไหมครับ
ขายที่ไหนคะ
เพื่อนที่โรงเรียนรุ่งครับ
ค่ะ
เขาก็มาซื้อมาดูมาคุยมารู้จักครับบางคนไม่เคยรู้จักข้าวพันธุ์อื่นนอกจากข้าวหอมมะลิตอนนี้ก็ได้รู้จักแล้วเราก็เอาไปให้
ค่ะ
เด็กๆในห้องเอาให้ผู้ปกครองในห้องได้ชิมกันด้วยเพราะฉะนั้นคนเล็กๆโอกาสเล็กๆก็เปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้เขาอยากไปเที่ยวสระแก้วอยากไปเที่ยวนครปฐมอยากไปเที่ยวกาญจนบุรีอยากไปเที่ยวสมุทรสงครามทุกอย่างที่เราทำเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ ทำได้เลยไม่ต้องรอให้ใครมาใช้อำนาจ ยิ่งใหญ่มาทำให้เลยนะเราทำได้ด้วยตัวเราเองเชิญอาจารย์สมพรก่อนแล้วเดี๋ยวจะขอให้พี่กัญญาปิดเวทีนะคะเชิญค่ะ
ครับผมคิดว่าความมั่งคั่งของชุมชนเนี่ยนะฮะมันจะต้องยืนอยู่บนฐานของทรัพยากรที่ดีที่อุดมสมบูรณ์นะฮะซึ่ง การจะทำให้ชุมชนมั่งคั่งได้การจะมีฐานทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ได้เนี่ย ความเข้มแข็งในการที่จะหามาตรการในการจัดการร่วมกันของชุมชนเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่จะก้าวผ่านพ้นวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะสร้างความเข้มแข็งในส่วนของชุมชนในเรื่องของมาตรการในการจัดการได้การที่จะก้าวผ่านไปสู่ความมั่งคั่งการที่ไปอยู่ฐานทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ผมคิดว่าการความอยู่ดีกินดีเนี่ยมันไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินผู้บริโภคเองก็ตามถ้าอยากจะได้
ค่ะ
อาหารที่ดีอาหารที่บริสุทธิ์ก็จะต้องให้ความสนใจและอุดหนุนกับเกษตรกรขนาดเล็กๆที่ผลิตอาหารโดยมีความคิดในเชิงของการอนุรักษ์เนี่ยเข้ามาด้วยไม่ใช่ว่า มัวแต่ไปพึ่งกลไกตลาดของธุรกิจรายใหญ่แล้วเลย ตัดทิ้งเกษตรกรเล็กๆซึ่งเขาก็จะอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความพึ่งพาซึ่งกันและกันระหว่างผู้บริโภคในเมืองกับผู้ผลิตอาหารของเกษตรกรเล็กๆซึ่งเป็นอาหารที่สะอาดและชุมชน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้เนี่ยเราจะต้องให้การเกื้อหนุนซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่รอดแล้วก็มีความมั่งคั่งได้ในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สมพรค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาคุยกันดูเหมือนว่าเรื่องของการที่จะรักษาแหล่งผลิตอาหารของโลกให้ยั่งยืนเนี่ยดูเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ดูเป็นเรื่องยากนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็ทำได้เลยทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือคนที่ปกป้องแหล่งอาหารของโลกแต่ว่าปกป้องด้วยภาวะวิกฤตที่ทุกๆคนกำลังเผชิญอยู่ค่ะในทุกๆพื้นที่ผลิตอาหารของโลกเพราะฉะนั้นในฐานะที่ดิฉันหรือคุณผู้ชมเป็นผู้บริโภคเรากำลังบริโภคสิ่งที่เราทำให้ร่างกายเราได้รับอาหาร ด้วยความยากลำบากของผู้ผลิตคิดว่าสิ่งที่พี่กัญญาจะพูดเนี่ยคงจะทิ้งเอาไว้ให้เราในฐานะผู้บริโภคที่เกี่ยวโยงกับผู้ผลิตทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยได้เอาไปคิดต่อแน่ๆเชิญค่ะพี่กัญญาค่ะ
ก็จริงๆแล้วที่คุยกันมาทั้งหมดนี้นะก็สรุปว่าชุมชนเป็นคนจัดการตัวเองแต่ว่ามันก็ถึงแม้ว่าชุมชนจะจัดการตัวเองแต่หลักประกันในการจัดการตัวเองถ้ารัฐไม่มีนโยบายที่ชัดเจนเมื่อมีนโยบายแล้วแต่ไม่ปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมก็ยังลำบากอยู่เพราะฉะนั้นรัฐเองก็ต้องมีนโยบายที่เข้ามาสนับสนุนชุมชนเหล่านี้นอกจากมีนโยบายแล้ว เราเองก็ต้องการเรื่องโฉนดชุมชนตอนนี้โฉนดชุมชนก็เหมือนที่คุยไปแล้วคือตอบโจทย์ได้หลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นจากโฉนดชุมชนจากระเบียบสำนักนายกเราก็ต้องผลักดันให้เป็นพรบโฉนดชุมชนพรบค่าภาษีอัตราข้าวหน้าและพรบธนาคารที่ดินเพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ตามเวทีสาธารณะนี้ว่า ช่วยสื่อเรื่องสิ่งเหล่านี้เมื่อเราจะผลักดันเป็นพรบก็ต้องใช้บุคคลมากมายอาจจะเป็น1 ล้านรายชื่อตั้งไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวทีนี้ ช่วยสื่อประชาสัมพันธ์ถึงสิ่งเหล่านี้ให้ด้วยเพราะเนื่องจากว่าเราเองก็ต้องการรักษาที่ดินไว้เพื่อความมั่นคงทางอาหารถ้าทุกคนเห็นว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญก็ช่วยฝากตรงนี้ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ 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 คุณผู้ชมทางบ้านคงจะได้เห็นภาพประกอบรายการแล้วนะคะที่เห็นความทุกข์ยากลำบากของพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตในหลายๆพื้นที่นะคะทั้งปัญหาน้ำท่วมใหญ่ทั้งเรื่องของประมงทั้งเรื่องของเทือกเขาบรรทัดทั้งเรื่องของการต่อสู้หลายๆเรื่องโดยเฉพาะที่เทือกเขาบรรทัดเนี่ยเราเห็น การฝ่าวิกฤตในหลายๆรูปแบบ ซึ่งผู้บริโภคในฐานะคนเมืองในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยพี่กัญญาอยากจะให้ คนกลุ่มนี้รับรู้ อะไรหรือว่าคิดอย่างไรในฐานะผู้บริโภคที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการ ช่วยกันปกป้องผู้ปกป้องแหล่งอาหารค่ะพี่กัญญาค่ะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าเราเองไม่ได้เป็นผู้บุกรุกเราเป็นผู้ผลิตอาหารที่ไม่ได้เพื่อความร่ำรวยเลยเราเพื่ออยู่เพื่อกินเท่านั้นเพื่อประทังชีวิตเท่านั้นเรามีคน5 ไร่ 10 ไร่และเราทำมาหากินบนผืนแผ่นดิน5 ไร่
ค่ะ
10 ไร่เหล่านี้แต่ว่าสังคมหรือคนเมืองอาจจะเข้าใจผิดตามที่รัฐบาลหรือตามที่ กระทรวงต่างๆที่บอกว่าผู้บุกรุกผู้ทำลายป่าทำให้พี่น้องคนเมืองคนคลองโยงน้ำท่วมมันเป็นไปได้ไหมอยากให้พี่น้องเข้าใจตรงนู้นด้วยแล้วอย่าเพิ่งตัดสินใจลงโทษพวกเราที่อยู่กับผาตรงนี้ว่าเราเป็นคนผิดเราเป็น อะไรของสังคมอ่ะเป็นโจรผู้ร้ายอ่ะเป็นโจร
ค่ะ
ทำให้โลกร้อนอ่ะ
ค่ะ
มันหนักหนาสากันสำหรับพวกเราจริงๆแล้วพวกเราก็มีแค่นี้พาอาหารมากินกันแค่นี้ไม่ได้เพื่อไปผลิตไอ้ขายแล้วสร้างความร่ำรวยเหมือนบริษัทต่างๆเหล่านั้นแหละแต่เราอยู่เพื่อกินอนาคตของลูกเราเหมือนที่ลูกๆพูดเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าเรายังอยากจะกินไข่เป็ดของน้องรุ่งนะคะ เราอยากจะกินอาหาร ที่ปลอดภัยแล้วมีคุณค่าจากเทือกเขาบรรทัดอยากกินข้าวปลอดสารเคมี และปลอดภัยจากทางแหล่งผลิตภาคกลางอยากกินปลาที่อุดมสมบูรณ์ทั้งจากแม่น้ำโขงและ อ่าวไทยตอนล่างตอนบนก็แล้วแต่ผู้บริโภคมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งมีส่วนสำคัญมากกว่าการจ่ายเงินแล้วก็ซื้ออาหารเหล่านั้นมารับประทานค่ะวันนี้เป็นการสนทนาที่อาจจะไม่ได้มีคำตอบนะคะว่าเราแยกย้ายกันไปแล้วจะทำอะไรแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือความตั้งใจที่จะเชื่อมร้อยกลุ่มของผู้ที่ทำหน้าที่ปกป้องแหล่งผลิตอาหารอยู่ในทั่วทุกมุมของประเทศเข้าด้วยกันซึ่งหลังจากนี้คงจะได้สนทนาแล้วก็หาแนวทางกันต่อนะคะแต่สำหรับ การนำเสนอในทางนโยบายคุยไปแล้วก็มีแต่ข้อเสนอแล้วค่ะสิ่งที่จะทำคือสิ่งที่ทำกันเองได้เหมือนกับที่ทำมาแล้วในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราสนทนากันเสร็จตรงนี้เราจะไปทานข้าวของเทือกเขาบรรทัดด้วยกันค่ะขนอาหารมาจากเทือกเขาบรรทัด4 ตันค่ะช่วยกันทานหน่อยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ